เคยรู้สึกไหมคะว่างานเราอ่ะมันซับซ้อนมันต่อเนื่อง บางทีมันต้องสั่ง prompt ยาวๆ แล้วบางทีมันต้องกลับมาทำแล้วทำอีกนะคะ การสั่งในแชทอย่างเดียวเนี่ยมันเริ่มจะไม่สะดวกแล้วค่ะ เพราะเราต้องกลับไปหาแชทเดิมๆ หรือบางทีเราต้องสั่ง prompt ยาวๆอีกรอบหนึ่ง ดังนั้นวันนี้นะคะ อาจารย์เนชวนไปยกระดับ เอ ไอ ขึ้นค่ะ ให้กลายเป็นผู้ช่วยส่วนตัวเฉพาะทางเป็นพื้นที่การทำงานที่มันต่อเนื่องเป็นขั้นเป็นตอนให้เราให้มันมีผลลัพธ์ที่เราถูกใจค่ะ คลิปนี้จะเป็นคำตอบให้ และสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ไม่ได้จำเป็นต้องซื้อ Plus ต้องซื้อ Pro ต้องซื้อ Advanced ค่ะ ก็ใช้ฟังก์ชันนี้ได้ค่ะ ดังนั้นห้ามพลาดเลยนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ค่ะ งานอาจารย์เนี้ยมีหลายด้านมากเลยค่ะ มีทั้งงานเตรียมสอนงานวิจัย งานทำคอนเทนต์ ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคะ แล้วก็เอกสารก็มีตั้งเยอะแยะมากมาย แถมยังไฟล์อีกตั้งเยอะ จะต้องซื้อทั้ง โอ้โห external disk แล้วก็ซื้อทั้ง เอส เอส ดี มาอีก โอ้โห ไม่รู้จะเก็บอะไรไว้ตรงไหนแล้วค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตพวกเราค่ะ ดังนั้นเราช่วยกันจัดระเบียบเถอะค่ะ ให้ เอ ไอ มาช่วยเราให้ทำงานได้ดีมากขึ้นค่ะ จะดีกว่าไหมคะ เอ ไอ ไม่ใช่แค่ถามคำตอบคำค่ะ แต่จะเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะที่รู้จักรู้ใจ และทำงานแต่ละด้านให้เราแตกต่างกันไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เน Anothai สอนวิชาเอกการตลาดอยู่ที่มสธนะคะ นี้ซึ่งคอยเอาเทคโนโลยีมาช่วยทำให้ชีวิตเราเบาสบายขึ้น แล้วก็มีความสนใจด้านการตลาด การวิจัย การสื่อสาร การสอนค่ะ เจอกันกับอาจารย์เนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไว้ให้เป็นกำลังใจและเก็บไว้ดูเอง และรวมถึงกดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งนะคะ เวลาอาจารย์เนมีคลิปใหม่นะคะ จะได้มาแลกเปลี่ยนกับพวกเราได้เรื่อยๆค่ะ พวกเราคงคุ้นเคยกับการใช้ เอ ไอ มาพอสมควรแล้วค่ะ ในระยะเวลาที่เราอยู่กับเขามา เราก็ให้เขาช่วยไม่ว่าจะเป็นช่วยเราในการวิจัยเตรียมสอนนะคะ ทำคอนเทนต์ ทำงานการตลาดอะไรต่างๆก็ตามนะคะ เราก็ต้องสั่งพรอมให้ดีแล้วเขาก็จะตอบเราให้ดีค่ะ แต่บางทีงานเรามันไม่ใช่แค่แบบดีดนิ้วแล้วจบค่ะ บางทีเราทำงานซ้ำๆ ทำงานต่อเนื่อง ทำงานหลายขั้นตอน แล้วเราก็ต้องการผลลัพธ์แบบเดิมๆที่เราเคยทำอีก ทำวันนี้เสร็จอีกสิบวันเราก็อยากทำเรื่องนี้อีกนะคะ อีกยี่สิบวันก็อยากทำเรื่องนี้อีก ถ้าเรามัวแต่คุยถามไปตอบมานะคะ บางทีบางครั้งก็ได้ไม่ได้ตามโจทย์เราค่ะ ดังนั้นจะล็อกการทำงานของ เอ ไอ ให้นิ่ง สร้าง เอ ไอ ที่เป็นผู้ช่วยส่วนตัวของเราเลยค่ะ เป็นการยกระดับการใช้ เอ ไอ สำหรับการทำงานต่อเนื่องงานซับซ้อนนะคะ ซึ่งเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับการเป็นผู้ช่วยที่รู้ใจเรามากขึ้น และเช่นเดิมนะคะ คลิปสไตล์คลิปอาจารย์นี้คือต้องสาธิตให้พวกเราดูค่ะ และต้องมีสรุป สอง นาทีสุดท้ายค่ะ กับ สอง เอ ไอ ที่อาจารย์เนะเลือกมา เพราะอะไร เพราะเขามีฟังก์ชันนี้ให้เราอยู่ แต่หลายคนยังไม่เคยใช้ เพราะอะไร เพราะสิ่งนี้มันใช้ได้ฟรีๆค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปสมัคร ต้องไปเสียตังค์เลย นั่นคือ เอ ไอ ที่ชื่อว่า Gemini และ Grok ค่ะ ในจะมี สอง ตัวนี้สาธิตให้พวกเราดูค่ะ ด้วยฟังก์ชันที่ชื่อว่า Gem และ Project ค่ะ นี่คือหน้าตาของ Gemini ค่ะ นึกภาพออกไหมคะว่าทำก่อนนะคะ เราต้องทำงานซ้ำๆนะคะ สิ่งที่อาจารย์เนะจะแนะนำทุกคนเลยค่ะ ถ้าเรามีแชทตัวไหนที่ถูกใจเรานะคะ ให้เราไปที่จุด สาม จุดนะคะ เพื่อ rename และปักหมุดค่ะ เพื่อทำให้งานนี้เราจำได้ เรา search เจอ แล้วก็ปักหมุดให้มันอยู่ข้างบน เพราะถือว่าแชทตัวนี้ แอล แอล เอ็ม ที่ทำงานเนี่ยถูกใจเราแล้ว เหมือนคนในไลน์ที่เราคิดว่าเราจะคุยกับเขาแล้ว คุยกับเขาอีกค่ะ เราก็ตั้งชื่อให้เราจำได้ แล้วก็ปักหมุดเขาไว้ข้างบน เอ ไอ ก็เช่นเดียวกัน แต่นอกจากนี้นะคะ บางครั้งเราปักหมุดเสร็จเราทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกเราทำงานนี้บ่อยๆ แล้วก็ทำต่อเนื่องหรือทำเป็นขั้นตอนค่ะ เสร็จขั้นตอนที่หนึ่งเราอยากต่อขั้นตอนที่สองอยากให้เขารู้ workflow อันนี้เลย อาจารย์นี้จะแนะนำสิ่งที่เรียกว่า Gem เลยค่ะ ไปใช้ตัวนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เช่นเดียวกันนะคะ Grok ค่ะ หน้าจอ Grok เป็นแบบนี้นะคะ อาจารย์นี้ก็แนะนำทุกคนว่าถ้าอันไหนนะคะ อย่างเช่นเขาคิดคิดชื่องานอบรม อาจารย์นี้ได้ถูกใจ อาจารย์นี้ก็กดสุด สาม จุดข้างหลัง แล้วก็ rename แล้วปักอันนี้ไม่แตกต่าง ไม่แตกต่างเลยกับ Gemini นะคะ ก็ rename และปักหมุดเหมือนกันนะคะ ใช้จุด สาม จุดด้านหลังนี้นะคะ ทุกคนเหมือนการใช้ใน ไลน์เลย ทีนี้ถ้าเรารู้สึกว่างานนี้มันทำต่อเนื่องระยะยาว แล้วก็อยากให้เขาแบบพัฒนาเขาจากผู้ช่วยชั่วคราว ผู้ช่วยรายวัน ให้เป็นผู้ช่วยถาวรนะคะ หรืออย่างน้อยก็ผู้ช่วยรายปี ก็ใช้สิ่งที่เรียกว่า โปรเจกต์ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ได้สาธิตให้ดูทีละอันเลยนะคะคำว่า Gem ของ Gemini นะคะ มันจะเป็นลักษณะของแม่แบบคำสั่งค่ะคำว่า Projects นะคะ มันแปลว่าโครงการค่ะ มันจะเป็นลักษณะของพื้นที่เฉพาะในการทำงานเฉพาะอย่างค่ะ ใกล้เคียงกันมากเลย แต่มีความแตกต่างกันบ้างค่ะ ตรงที่ Gem จะมีลักษณะเหมือนทำเป็นเครื่องอัตโนมัติให้เรา ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนถ้าเราเป็นเราเป็นพ่อครัวแม่ครัวนะคะ Gems ก็คือแบบเครื่องบดตัดอัตโนมัติ เครื่องล้างจานนะ หรือว่าเครื่องหม้ออบลมร้อนให้เรา ซึ่งมันจะทำ process ที่เราสั่งงานไว้เฉพาะค่ะ ดังนั้นเหมาะกับงานที่ทำประจำรูปแบบผลลัพธ์ต้องการแบบเฉพาะเจาะจง แล้วก็ต้องการให้เขามีบทบาทหรือ persona ที่เฉพาะเจาะจง เพื่อดึงข้อมูลเฉพาะด้านขึ้นมา หรือดึงความเก่งเฉพาะด้านของเขาขึ้นมาค่ะ และเราจะได้โครงสร้างผลลัพธ์ที่ชัดเจนเลยนะคะ ก็เหมาะกับการใช้พวกงานวิจัยการเขียนเนื้อหาการเขียนโค้ดเนี่ยแหละค่ะ โปรเจกต์ล่ะต่างกันยังไง โปรเจกต์จริงๆคล้ายคลึงกันมากเลยค่ะ ถ้าเปรียบเทียบอาจารย์เนเป็นแม่ครัวก็คือว่ามีห้องสำหรับทำต้มยำ ห้องสำหรับทำสเต็กนะคะนะเป็นแบ่งแยกเป็นเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เลยค่ะ นึกไม่ออกไหมคะทุกคน นั่นคือพื้นที่การทำงานเฉพาะของโปรเจกต์ ดังนั้นโปรเจกต์ก็คือคล้ายๆกับเครื่องอัตโนมัติเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีลักษณะที่ทำได้ต่อเนื่องนานกว่านะคะ ต่อเนื่องนานกว่า หลายขั้นตอนกว่า เหมือนเคาน์เตอร์เนี้ยฉันทำต้มยำโดยเฉพาะเลย ดังนั้นเป็นงานที่ทำนานผลลัพธ์แน่นอน เน้นการทำงานร่วมกันค่ะ นี่ไฮไลท์ของ Projects ของของ Grok เลยนะว่าสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ แล้วก็เน้นงานที่มีหลายขั้นตอนค่ะ แล้วก็สามารถแนบไฟล์ให้ความรู้เขาให้เขาจัดการงานได้นะ แล้วก็เชื่อมต่อกับแหล่งข้อมูลภายนอกได้ เดี๋ยวมาดูสาธิตนะคะว่าได้อย่างนั้นจริงหรือเปล่า หลักการง่ายๆในการตัดสินใจค่ะ คุณจะใช้ Gem หรือ Project อาจารย์เนี้มันใกล้เคียงกันมากๆเลย หลักการสำคัญง่ายๆในการตัดสินใจเลยว่าถ้าต้องพิมพ์คำสั่งชุดเดิมมันซ้ำๆทำงานซ้ำๆเกิน สองถึงสาม ครั้งนะคะ เดี๋ยวก็เวียนมาทำอีก แล้วงานมีขั้นมีตอนหลายอย่างที่มันต่อเนื่องกัน ต้องการความสม่ำเสมอสูง ต้องการให้น้องเขาไม่ใช่ไม่จ้างเขารายวันละ น้องเขาต้องอยู่กับเราเป็นรายเดือนละ รายปีละ เพื่อทำงานต่อเนื่องชิ้นนี้ เหมาะกับสร้างเป็น Gem หรือ Project ค่ะ อย่างอาจารย์เน่อย่างเงี้ยทำวิจัยทีหนึ่งอะทำเป็นปี ปีหนึ่งเสร็จทีหนึ่งนะคะ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยเรื่อง social content ทำทุกอาทิตย์ค่ะ ดังนั้นเป็นงานที่ต่อเนื่องทำประจำ ก็เลยเดี๋ยวจะสาธิตด้วยงานสองอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเริ่มสาธิตจาก Gemini ก่อนนะคะ ไปที่สำรวจ Gem ค่ะ Explore Gem นะคะ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เลย Explore Gem ค่ะ อ่า ไปที่ตรงนี้นะ แล้วกดคลิกมันออกมาค่ะ จะเห็นนะคะ สีน้ำเงินค่ะ ปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ มันจะบอกว่าการสร้าง Gem ใหม่ค่ะ นะคะ นะ เราก็กดสร้าง Gem ค่ะ เขาจะมี template ให้เราอยู่แล้วนะคะ แต่แน่นอนงานที่อาจารย์จะทำมันไม่มีในนี้ อันนี้นะคะ อาจารย์จะเริ่มจากงานวิจัยก่อนนะคะ นี่เป็นวิจัย โอ ยู ไฟว์ ค่ะ ห้า ประเทศ ซึ่งเพิ่งทำ proposal ไป ดังนั้นอาจารย์นี้อยากให้เขาเป็นผู้ช่วยวิจัยนี้นะ มันเป็นงานต่อเนื่อง งาน งานที่แบบเป็นขั้นเป็นตอน เป็นซ้ำๆนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวจะสร้างแม่แบบนะ ต้นแบบนะ เอ ไอ ที่เป็นผู้ช่วยการวิจัยให้นี้นะคะ ใส่ instruction ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวแน่นอนเหมือนเดิมเลยนะคะ สมาชิกอาจารย์นี้จะทิ้ง instruction ไว้ให้นะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เดี๋ยวจะมี prompt ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เซฟเป็น Notepad แล้วค่ะ จะได้เบาๆง่ายๆนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ อัปโหลดไฟล์ คือองค์ความรู้คือสมองของน้องเขานะคะ ดังนั้นไฟล์ที่อาจารย์เนอัปโหลดไปก็คือข้อเสนอโครงการวิจัยค่ะ ว่าเรามีพันธสัญญาจะทำวิจัยเป็นยังไงบ้าง มีวรรณกรรมไหนที่มาเกี่ยวข้องบ้าง อ้างอิงงานของใครบ้างนะ ถ้าแนบเป็นไฟล์ Notepad ได้นี่ดีเลยนะคะ เพราะว่ามันจะกินความจำน้อยนะคะ เป็นไฟล์ที่ เอ ไอ อ่านง่ายย่อยง่าย แต่ตอนนี้อาจารย์แนบเป็นไฟล์ Word ไปเลยทุกคน เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ มันจะมีเอ่อ เอ่อ ตรงแชทตรงนี้นะคะ เพื่อลอง test นะคะ ว่าน้องเข้าใจงานวิจัยนี้ไหม นี่ก็บอกไปเลยค่ะว่านี่เก็บข้อมูลมา นี่อบรมเสร็จแล้ว งานวิจัยนี้มันต้องอบรม แล้วค่อยมาวิเคราะห์ ดังนั้นเธอบอกซิว่าฉันจะต้องทำอะไรต่อ เออ เธอสั่งงานฉันซิ ดูซิว่าน้องอ่านไฟล์แนบเรียบร้อยไหม แน่นอนโมเดลที่อาจารย์เนแนะนำทุกคนในการใช้เลยนะ ถ้าเป็นการวิจัยนะ แนะนำ สองจุดห้า Pro ค่ะ เพราะต้องเป็นน้องผู้ช่วยวิจัยส่วนใหญ่เราก็จะจบปตรีปโทเนาะเอ่อน้องต้องแบบมีความคิดซับซ้อนนิดนึง นี่ก็จะแนะนำให้น้องมีกระบวนการคิดแบบเนี้ยนะคะ นี่คือ สองจุดห้า Pro ค่ะ นี่คือสิ่งที่ได้ออกมาค่ะ ก็บอกขั้นตอนนี้มาเลยว่านี้ต้องทำอะไรบ้างนะคะ บอกได้ละเอียดดี เพราะคุณเก็บข้อมูลมาเสร็จแล้ว คุณต้องวิเคราะห์แล้วนะจ๊ะ อย่าอยู่เฉยนะ โอ้โห ยังปล่อยจอยอยู่เลย เสร็จแล้ว save ได้เลยนะคะ save เสร็จมันจะสร้างขึ้นมาละค่ะ เห็นไหมคะ แล้วต่อไปเราก็ไปคลิกที่วิจัย โอ ยู ไฟว์ เนี่ยนะคะ มันอยู่ใน Gem นะ แล้วเราก็สามารถสนทนาได้ มาดู Grok บ้างค่ะ Grok นะคะ ทุกคน โปรเจกต์มันจะเห็นชัดมาก มันจะอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย เห็นปะนะคะ เราก็มาเลือก new workspace เลยนะคะ ความสับสนมีแค่นิดเดียว บางทีมันเรียกชื่อว่า workspace มั่ง เรียกว่า project มั่ง workspace คือพื้นที่ในการทำงานค่ะ แต่ละมันเก็บมันเก็บเป็นโปรเจกต์ เช่นเดิมค่ะ ในใส่ instruction ไปนะ ขอแก้ชื่อไฟล์แนบนิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวไฟล์แนบใส่อีกชื่อหนึ่ง แล้วเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ตรงนี้จะอยู่ใน instruction ของ workspace แล้วก็มี attachment อยู่ตรงนี้ค่ะ นั่นคือคลังความรู้ เราก็แนบไฟล์เหมือนเดิมเหมือนกับ Gem เลยในแนบไฟล์ข้อเสนอโครงการวิจัยไปคำมั่นสัญญาที่นี้จะทำวิจัยนะ เสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะมีให้ test มาแชทเหมือนกันเลยอยู่ทางฝั่งนี้นะนี่ก็ใส่ prompt เหมือนเดิมเลยว่าตอนนี้ฉันเก็บนะ ฉันเก็บข้อมูลเสร็จละ ฉันอบรมเสร็จละ บอกฉันทีสิคะท่านผู้ช่วย ฉันต้องทำอะไรต่อนะคะ แล้วก็ test ดูค่ะว่าเขาอ่านไฟล์แนบอาจารย์เนะได้หรือเปล่า เดี๋ยวรอบสองที่อาจารย์เนะจะมาทำ workspace หรือว่า project นะคะ เดี๋ยวจะใช้อีกวิธีหนึ่งค่ะนะ มันจะไม่ขึ้นแบบนี้ มันจะขึ้นมาทีละขั้นให้เรา ไม่ต้องแปลกใจนะคะ หน้าจอจากอีกแบบหนึ่ง ทีนี้ Grok นะคะ ตอนนี้มันสามารถเลือกโมเดลได้ตรงนี้ ถ้าเราไม่เลือกมันจะ auto ค่ะ มันก็จะดูว่างานนี้มันจะต้องคิดไหมนะคะ มันก็จะเลือก Grok ที่คิดมา ถ้าเราไม่เลือกเองเราก็ตั้ง auto ไว้นะคะ มันจะได้โมเดลที่คิดแล้วเขียนเหมือนกับ สองจุดห้า Pro มา ถ้าดูว่ามันเป็นงานที่ต้องวางแผนแบบนี้ค่ะ ก็คิดอยู่ครึ่งนาทีนะ คิดไม่ได้มานาน ไม่ได้นานเหมือน Gemini ก็บอกมาเลยค่ะ แต่ก็พูดอะไรไว้ได้ดีนะคะ ก็พูดตามวัตถุประสงค์การวิจัยเลยว่าอาจารย์นี้ต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็เขียนออกมายากนะ บอกเลยนะ โอ้โห ตอนนี้ Grok นี่ก็ให้โทเก้นให้ Context Window เยอะนะคะ เขียนออกมาฉ่ำๆเลยทุกคน แล้วก็มีอ้างอิงงานวิจัยอาจารย์เนะด้วย ซึ่งงานวิจัยทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะ เขาก็เอามาจากข้อเสนอการวิจัยอาจารย์เนะนั่นแหละ อ้างขึ้นมาด้วยนะ อ่านดูอ่านเอกสารแนบได้ละเอียดดีนะคะ สมกับที่เขาเคลมว่าเขาจะแนบไฟล์ได้หลากหลายนะ เหมือนกับเป็นคลังสมองของพื้นที่ทำงานนี้เลย แนะนำโปรแกรมการวิเคราะห์ให้ด้วย บอกผลลัพธ์ที่อาจารย์เนะคาดหวังด้วยเขียนเยอะนะ ถือว่าดี เนี่ย แล้วบอกเป็นระยะระยะเลยว่าอาจารย์เนะควรทำอะไรบ้าง มีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ ว่าอย่าลืมนะ อาจารย์เนะต้องไปเผยแพร่ผลงานวิจัยด้วยนะ เมนูที่สำคัญนะคะ เขาสามารถ delete แชททิ้งได้นะคะ แชทไหนรู้สึกว่าไม่โอเค ไม่อยากจะเก็บไว้ใน Project ก็ delete ทิ้ง แล้วก็แชร์ได้ค่ะ นั่นคือทำงานร่วมกับคนอื่นได้นะคะ ซึ่งนี่เป็นฟังก์ชันที่เราต้องให้ค่ามาเลยนะคะ จริงๆอะตอน Gem ออกอะนี่นึกว่ามันสามารถทำเป็นแชทบอทส่งไปให้คำปรึกษากับนักศึกษานะคะ หรือให้เพื่อนร่วมงานได้ ปรากฏ Gem แชร์ไม่ได้ แต่ Project ของ Grok แชร์ได้อะเออ สามารถ Copy แชร์ลิงก์แล้วแชร์ให้คนอื่นมาทำงานร่วมกับเราได้ ดังนั้นเป็นพื้นที่ทำงานที่เป็น co-working space นะคะทุกคน มาทำอันที่สองต่อค่ะที่ Gemini นะคะ ก็เข้าไปสำรวจ Gem อีกเหมือนเดิม แล้วก็ติ๊ก new Gem ค่ะนะเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ก็อย่าลืมเปลี่ยนชื่อ ไม่ได้เปลี่ยนชื่อตรงนั้นต้องมาคีย์ตรงนี้ ต้องมาคีย์ชื่อตรงนี้ค่ะทุกคน อาจารย์เนจะใช้ Gem ตัวนี้เป็นตัวเขียนโซเชียลมีเดียคอนเทนต์นะคะ เขียนเนื้อหาการโพสต์ของอาจารย์เนอ่ะเป็นเรื่องการตลาดบ้าง นี่ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ copy instruction ไป ตรงนี้ไม่ต้องมีไฟล์แนบก็ได้ เพราะว่าอาจารย์เนแนบให้เขาดูเลยว่าเอ่อมันต้องเขียนอะไรประมาณไหน ต้องลงท้ายยังไงนะคะ กลุ่มเป้าหมายเป็นใคร แล้วก็โทน โทนการการเขียนเป็นรูปแบบไหน อ่ะ ลอง test นะคะ เสร็จแล้ว อันนี้อาจารย์นี่ออกมา test ข้างนอกเลยค่ะ พอ save ปุ๊บมันออกข้างนอกเลย เห็นไหมคะ หัวมันจะขึ้นอย่างนี้นะคะ ใน Gem มันจะงงๆนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวแชทเสร็จปุ๊บหัวตรงนี้มันจะหายไปแล้วเนี่ยนะคะ อาจารย์นี่ก็สั่ง prompt เลยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเมื่อไหร่เราสร้าง Gem กับสร้าง Project แล้วนะคะ เราสามารถใส่คำสั่งสั้นๆไปได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น prompt แบบ power prompt ที่อาจารย์เนเคยทำวิดีโอไว้แล้ว ซึ่งเดี๋ยวทิ้งการ์ดไว้ให้นะคะ เป็น prompt แบบเต็มนะคะ เราไม่จำเป็นต้องมาเขียน prompt ซ้ำ prompt ซากอีกแล้วค่ะ ต่อให้ขึ้นอีกกี่แชทก็ตามนะคะ เราเขียนคำสั่งได้เลย เพราะว่าเขาจะไปดู instruction ที่อยู่ใน Gem ค่ะทำให้เราสะดวกมากขึ้นในการสั่งงาน เรารู้เลยว่าน้องเขาเป็นงานละ น้องผ่าน probation มาละ สั่งงานสั้นๆ น้องก็รู้เรื่องนี่นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาทำให้อาจารย์นี้ จุดโดดเด่น จุดโดดเด่นของ Gemini คือมันออกไปข้างนอกได้เยอะนะคะ แล้วก็รวมถึงเครือข่ายของ Gemini ก็คือ YouTube แล้วก็ Facebook ถ้า Facebook นั้นเปิด Public เราก็สามารถ search ผ่าน Google ขึ้น ก็จะสามารถเข้าได้ค่ะ เดี๋ยวดูงานเดียวกันที่ทำกับ Grok บ้างค่ะ แล้วจะได้จะบอกข้อจำกัดนิดนึง อันนี้จะเน้นเรียกขึ้นมาจาก Project เลยค่ะ Project จะมีเครื่องหมายบวกค่ะ พอคลิกไปที่ Project ปุ๊บจะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะคะ คลิกบวกขึ้นมาปุ๊บ มันจะขึ้นมาทีละขั้นตอนค่ะ เห็นไหมคะ ไม่เหมือนกับรอบแรก รอบแรกอาจารย์นี่ไป new workspace รอบนี้ไปตรงคำว่า Project นะคะคำว่า Project ตรงนี้ค่ะ แล้วคลิกเครื่องหมายบวก มันจะมีเครื่องหมายบวกขึ้น มันจะบอกให้ใส่ instruction ก่อน อ่ะ เสร็จแล้ว save หลังจากนั้นก็จะขึ้นมาว่า Project มีไฟล์ไหม ซึ่ง Project นี้อาจารย์นี้ไม่มีไฟล์นะคะ ทุกอย่างใน instruction หมด อ่ะ เสร็จแล้วก็จะมีแชทให้เราลองนะคะ อาจารย์นี้ก็บอกว่าอ่ะลองเขียน Facebook Caption นะคะ อันนี้ก็จะพูดเหมือนกับที่บอกกับ Gemini เมื่อกี้ prompt เหมือนกันเป๊ะ แล้วก็ใส่ลิงก์ของ YouTube ไป สิ่งที่จะให้ทุกคนดูคือ Grok เข้า YouTube ไม่ได้ค่ะ นะ แต่ Grok ก็ยังตอบนะคะ นี่คืออาการหลอนค่ะนะ เนสเนทำ YouTube เรื่อง AI เนาะ ChatGPT ห้า นะทุกคนอันต้องไปดูนะ YouTube นี้ เพราะว่ารีวิว ChatGPT ห้า แบบปะทะเลยปะทะกับ Gemini สองจุดห้า Pro แต่ดูสิ กลายเป็นเรื่องปั้นแบรนด์ให้ปังเลย เพราะเอามาจากข้อมูลอาจารย์เนที่เคยออก Pocket Book แล้วก็โม้มาเลย นะ แต่อะไรที่เป็นเป็นตัวลงท้ายนะคะ การสมัครสมาชิก YouTube อันนี้เนให้เป็น instruction เขาก็ทำตามนั้น ดังนั้นออกไปใน YouTube ไม่ได้ค่ะ มาดูบทสรุปดีกว่าค่ะ สอง นาทีสุดท้าย สรุปเปรียบเทียบระหว่าง Gem นะที่มันแปลว่าเพชรของ Gemini นะคะ อาจารย์นี้ก็เรียกว่ามันเป็นเครื่องอัตโนมัติแล้วกันนะคะ ในการทำงานให้เรากับ Projects ของ Grok ค่ะ ซึ่งอาจารย์นี้ก็เรียกว่าเป็นพื้นที่ทำงานร่วมกันละกัน Co-working space นะ เพราะเขาจะใช้คำว่า workspace ประกอบไปด้วย ต่างกันยังไง ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้าง จากการทดลองใช้เมื่อกี้นะคะ ตัว Gemini ก็เท่าที่อาจารย์เนทำมานะคะ ก็ค่อนข้างคงเส้นคงวาในการตอบดีนะทำตาม instruction เลย เหมาะกับงานซ้ำๆนะคะ งานซ้ำๆมากกว่างานต่อเนื่อง อย่างเช่นอาจารย์นี้ให้ทำโซเชียลมีเดียคอนเทนต์อย่างเงี้ยดีมากนะ หรือว่าแปล YouTube description จากวิดีโอ คลิปถอดสคริปต์วิดีโอออกมานะคะ งานซ้ำๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่เป็นงานยากแบบเนี้ยทำเป็น Gem เนี่ยดีมากๆ ออกนอกแพลตฟอร์ม AI ได้ดีนะคะ ด้วยความที่เป็นลูกข่ายของ Google แล้วก็เราสามารถเลือกโมเดลได้ค่ะ จะเลือก สองจุดห้า Pro หรือ Flash นะคะ ถ้างานต้องคิดต้องวิเคราะห์ก็ สองจุดห้า Pro ถ้างานเขียนแปลบทคัดย่อก็ Flash นะคะ แต่ข้อเสียสำคัญคือเขาไม่สามารถทำงานร่วมกับใครได้ Gem นี้เพชรนี้เราต้องเก็บไว้ทำของเราเองนะคะ เป็นเครื่องบดอัจฉริยะ เป็นเครื่องย่อยงาน เป็นเครื่องล้างจานที่ฉันใช้ของฉันคนเดียวค่ะ มาดู Grok ค่ะ Grok เหมาะมากกับงานที่นอกจากทำซ้ำๆนะ มันเป็นขั้นเป็นตอน งานต่อเนื่อง หลายเดือนหลายปีทำเป็นโปรเจกต์ดีมากๆ ข้อดีสำคัญเลยคือมีการแชร์ได้ค่ะ แชร์ให้คนอื่นมาทำงานร่วมกับเราได้ ซึ่งอาจารย์นี่ก็มองว่าเออ มันน่าจะทำเป็นเป็น workspace ให้นักศึกษามาเรียนรู้ได้เนาะนะคะ หรือว่าทำเป็น workspace ให้เรากับเพื่อนร่วมงานออกแบบหลักสูตรการเรียนการสอนร่วมกันได้นะคะ มันน่าจะทำร่วมกันแบบนี้ได้นะ หรือเป็นแชทบอทไปให้คำแนะนำนักศึกษาได้ แล้วมันเก็บเป็นระเบียบค่ะ มันเห็นง่ายกว่า ถ้าทุกคนดูหน้าจอนะคะ ถ้าไปที่ Gem เนี่ย บางทีมันต้องเข้าไปสำรวจ Gem ก่อน มันถึงจะคลี่ออกมาดูนะคะ พอทำ Gem เยอะๆ เข้าต้องไปสำรวจ Gem ทุกครั้งค่ะ ถึงจะคลี่ออกมาดูว่าเราจะใช้ Gem ไหนนะคะ เพราะมันย่อมันแอบมันหลบ แต่ Grok เนี่ยจะเปิดเผยค่ะ โปรเจกต์ปุ๊บมัน list มาเลย ซึ่งอันนี้คล้ายๆกับโปรเจกต์ของ ChatGPT ซึ่งต้องเสียตังค์ซื้อ Plus ก่อนถึงจะเห็น แต่อันนี้มันเห็นง่ายเลยอ่าแต่ว่าบางที Grok อะค่ะ อย่างตอนที่สาธิตเนี่ยมันจะแปลกนิดนึงตรงที่ว่า Grok มันจะชอบมีอารมณ์ภาษาแปลกนิดนึงนะคะ คือบางทีมันให้ภาษาอังกฤษ ให้ภาษากรีก ให้ภาษาจีนปนมา อันนี้เป็นสไตล์ของ Grok เลย แต่นี้ถ้าตบมือนะคะ ก็ตบมือให้ Grok ตรงเรื่องการแชร์ การเห็นง่าย ถ้าตบมือให้ Gemini ก็คือ Gemini มันทำได้ยึดตาม instruction เลยนะ เป็นเหมือนเราจ้างแบบ outsource มาทำงานประจำแต่ทำหน้าที่เดิมซ้ำๆอะค่ะ ดังนั้นเนชอบทั้งคู่ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือสำคัญในสำคัญในสำคัญ <laughs> คือไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ไม่ต้องอัปเกรด Gemini เป็น Advanced ไม่ต้องอัปเกรด Grok เป็น Super Grok ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ได้ค่ะ ดังนั้นตัดจบเลยนะคะ สิ่งที่กังวลค่ะ สิ่งที่กังวลคืออะไรคะ บางที Chat จี พี ที Plus เราสมัครแล้วเราได้โปรเจกต์เราทำโปรเจกต์กำลังมันๆอยู่แต่เดือนนั้น performance Chat จี พี ที ตกอย่างเงี้ย ฉันอยากจะยกเลิกยกเลิกไม่ได้เสียดายโปรเจกต์กลัวว่าหายไปแล้วกลัวว่าสมัครใหม่โปรเจกต์จะไม่กลับคืนมา <laughs> อันนี้ไร้ซึ่งความกังวลค่ะ เป็นยังไงบ้างคะชอบไหมคะ กับผู้ช่วยอัจฉริยะพื้นที่การทำงานส่วนตัวของเราที่แชร์กับคนอื่นได้ ถ้าชอบนะคะ คอมเมนต์บอกอาจารย์เนทีค่ะว่าเอา Gem เอา Projects ไปใช้ทำอะไรกันบ้างนะคะสำหรับอาจารย์เนเองแชร์ให้ทุกคนเลยค่ะ ก็เอาไปเขียนโพสต์ เอาไปทำวิจัย เอาไปช่วยเขียนหนังสือนะคะ หลักๆเลยเนาะถ้าใครยังไม่เคยใช้แล้วได้ดูคลิปนี้ อยากจะไปเริ่มใช้นะคะ กดมาให้ทีนะคะว่าเริ่มใช้หรือกดหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครดูแล้วก็ยังใช้อยู่แล้วดูรอบนี้เพื่อทบทวนเฉยๆก็กดเลยนะคะว่าใช้อยู่แล้วหรือพิมพ์สองมาให้อาจารย์เนะก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้รู้ว่ายังแอบมองอาจารย์เนะอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ